โหทูสตาร์ท
มันจะได้ไม่เสียเวลาไง
เออเสียเวลามานานแล้ว
เออ
เจ้าของห้อง <laughs> เจ้าของห้องไม่ต้องทำ
เจ้าของห้องไม่ต้องทำอะไรเรา
โหวตบังคับโหวต
เจ้าของห้องโดนบังคับ
บังคับโหวตว่ะ
เหี้ย เออเพราะว่า ไอ้สามคนกดสตาร์ทไงมันก็เลยนั่นเลย เริ่มอัตโนมัติเลย5 วิ
ตั้งแต่เริ่มมาเรามีอะไรให้บ้างวะเนี่ย
ก็มีปืนที่มันแจกไว้ให้ละมั้งมันคงไม่ได้ลำบากลำบนอะไรขนาดนั้นหรอก
อ่าใช่อยู่แบบนั้นแหละ
ข้างบน โอ้ my god
โอ้ของดี
<laughs> เห็นเหมือนกันของดีมาก
ทำไมทุกคนหยิบระเบิดไฟวะ
ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวนะ
<laughs> ไม่รู้อ่ะ ม
ทุกคนีอ่ะบอกกันเองว่าเราจะเชื่อ
อะไรเกิดขึ้นนะ
โอเคเดี๋ยวเราจะได้วัดกัน
พูดอย่างนี้ไป <laughs> ระเบิดเพลิงก่อนเลย
Four Survival นะฮะ
For Survival
คือตอนเนี้ยตัวละครกูเป็น โลลิคอน
หา
ตอนนี้ตัวละครพี่แทน เอ้ยของกู เอ้ยไม่ใช่ดิ ของไอ้ภูรินแม่งเป็นสาวจิ้งจอก
โอ้ย
เชีย
เพราะกูโหลดมอดใส่แค่ตัวเดียวที่เหลือเป็นคนปกติ
ทำมาโมมีอยู่ตัวเดียวอะ
ระวังด้วยจะมีพวก
ใช่
ชัตเตอร์มาข้างหลัง
ขี้เกียจโหลดให้ตัวอื่นไงตัวอื่นมันไม่มีอ่ะ
เคลื่อนพ้น
เคลื่อนพลครับเคลื่อนพลไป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  let's go go
เคลื่อนพ้น
เคลื่อนพลเคลื่อนพล
ไปนี่มาก ระวังหลังด้วย
กูได้ยินเสียงจ็อกกี้วะ
ใช่ก็ได้ยิน
นั่นไงกูได้ยินกูเห็นคนยิงกูอะ
Charger ข้างหลัง จ็อกกี้ข้างหลัง
เนี่ย
ข้างหลังเหรอ
ข้างหลังข้างหลังอ๋อ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ไปไหนวะ
จะปิว
อ๋ออะไรวะไปไหนวะ
ไอแทนด้วย
ไอ้เหี้ยหายไปเลย
มันชาร์จไปไหนวะ
ทำไมกูแหลกจังวะ
ฮะพี่ในแหลกเหรอ
เฮ้ย Spitter ข้างหน้า
แหลกแหลก
โอ้โหดูปิงนั่นเดี๋ยวปกติปิงขนาดนี้เหรอวะ
ไม่รู้ทำไมมัน
69 เอ๊ห้องกูไม่น่าจะแหลกขนาดนั้นหรือว่า ในกูก็ดี
ไม่รู้
แหลก
เสียว Charger ใช่ไหมเอ้ย Spitter Spitter
อ๋อ น่าไปที่เซิร์ฟละ เซิร์ฟแน่เลย
เฮ้ย Smoker
เฮ้ย ไม่เป็นไรช่างเถอะกระสุนจะหมดว่ะ
เออ
อืมก็ใช้เยอะอะ
ไปยิงกันเยอะ ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
M16 นี่มันรัวเหลือเกิน
เดี๋ยวเฮ้ย machete
โอ้
Boomer Boomer
อ๋อมันเอาของมาให้เราเปลี่ยนตรงนี้อะไรประเด็น
เฮ้ย
เฮ้ยยิบไม้มายังไงเนี่ย
มันลงมาจากข้างบนชั้นบน
เชี่ยตัวก็ใหญ่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเสียงเสียง
Hunter Hunter
โหปืนนี่ดีมาก
เฮ้ยเฮีย
ข้างหลังปะวะ
ไอ้ฟันกู
อยู่นี่ไงเจ๊
เขาพูดไม่รู้ล่ะช่วยกูไว้ใช่ไหมล่ะ
โอเค
เหมือนมีใครฟันกูเมื่อกี้
อุ้ย ไม่มี
เอ๊ะมีปืนตัวไหนไหม
ข้างหลัง
โอ้ thank you
มีอะไรเหรอ
สายชาแม่งเหลืองเลย
เฮ้ย Spitter
ไปครับ
Spitter จ็อกกี้
จ็อกกี้โอ
อุ้ยจ็อกกี้อ้าโอ้ยโอ้ย
้ย
Machete ครับ
โดนกู
โอ้เพียบเลย
โอ้ยมันเกะกะเหลือเกิน
แขนลงไป
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยใครยิงสุดยอด
กูเนี่ยเฮ้ยแข็งว่ะ
ขอบคุณมากครับ แทงครับ
แทงว่ะ
เดี๋ยว
ซองก็มา
แทงผมมีเจอไวอาก้าครับ เฮ้ย Spitter ข้างหลัง
ยิงไปไหนวะ Spitter
ไม่โดนก็ดีแล้ว
ยิงดักยิงดัก
เฮ้ยเสียง
ข้างหน้าอ้าว
เจมส์ฮันเตอร์
กูโดน
โอ้โห
เฮ้ยแทงแทงแทง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างหลัง
ลบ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 
เดี๋ยวโอ้ โอ้
เฮ้ยไอ้โพลิส
ผู้ลิ้นไม่ไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
เชี่ย
ในนั้นมี Molotov อยู่ ไอเนฝากด้วย
ยอดเยี่ยมไอ้เหี้ย
อุ้ยกูถูกไฟลวก
ไอเนฝากด้วย อย่าขึ้น
ตาย
ไอ้แทน
ยอด
มาสิวะ
เลยกู
เยี่ยมไอ้เหี้ย
ลงล่างลงมา
ดึงสิไอ้สัส
เดี๋ยวดึงให้เดี๋ยวดึงให้
ดึง
ข้างหลังมีอะไรไหมดูหน่อย
ไปด้วย
ไม่น่าเชื่อ
ไม่มี
แบกไปเลย
เห็นชัดเจนเลยโห
เชี่ยไปอย่างเร็วอะ
เร็วเกิน
ละเร็ว
กูยังไม่ทันได้ทำใจเลย
กูฮิวก่อนแล้วกัน
อ๋อครับสู้ๆทุกคน
เราจะรอดไปด้วยกัน เฮ้ยมุมนี้กูจำได้ดูข้างหลังหน่อยดิ
กูขึ้น
เห็นอยู่เห็นอยู่
อย่างน้อยก็ไม่มีแทงมั้งแต่เห็น Spitter ข้างหน้า
กูเสียว Charger มากกว่าไว้ตรงเนี้ย
Spitter ข้างหน้าครับตัวหนึ่ง
นี่ระวัง Charger นะ
โอ้
Spitter
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าดึงกูตรงนี้ไอ้เหี้ย
โอ้ Hunter
Hunter Hunter
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่แทน
ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว
อักเน่อัก
ไม่
เลือด
เน่
ดีแล้ว
จะหมด
เฮ้ยพวกมึงจะร่วงกันหมดแล้วเนี่ยฮะ เฮ้ย
กูก็เลยจะหมด
นั่นดิ
เล่นกันดีๆหน่อยดีวะ
ข้างหน้ามียากูจำได้เอ้ยเอ้ยเอ้ยใช่ปะวะไม่ใช่แล้ววิ่งก่อนแล้วกู
โอ๊ย
เดิมพันกันดีกว่า
อีกไกลอยู่
จ็อกกี้ข้างหน้าแน่นอน
ถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับกู มึงต้องรอดไปให้ได้นะ
พีเอ็นเจต้องรอดไปคนเดียวแล้วอ่ะ
หมายความว่าไงวะ
มึงดูเลือดกูไหมล่ะ
ดูของกูไหมล่ะ
เชียร์ทุกคนสู้สิวะคอมพิวเตอร์ข้างหลัง
ขว้างระเบิดก่อนตายไป
เอ้ยพวกมึงไอ้เหี้ยอะไรกัน
เอ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรกัน
เฮ้ยไม่แน่ได้รี ใหม่ก็ได้
กูขอคนก่อน กูไปทางนู้นไม่ได้คนเดียวแน่
มึงจะมากระทืบกูทำไม ไอ้พวก
กูจะตายแล้ว
ไอ้แทนอ๋อ
แป๊บนึงกู cover อยู่
ไม่ตายไม่ตายเว้ยไม่ตายเว้ย
เอ้ยรอดเว้ย
คุณรู้สึกเหมือนเราแม่ง Living Dead มากกว่า
โอ้ ย เอ้ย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 
อุ้ยเฮ้ย
อุ้ย
พี่เกือบตายไอ้เหี้ย
ดีนะมันช้าไม่หลุด
เดี๋ยวจะตกตึกแล้วเหรอ
เออ
เดี๋ยวชนเสา
พวกมึงเล่น
เฮ้ยถ้ากูจำไม่ผิดตรงนี้มัน
กูสงสัยมั้ย เฮ้ยมีจ็อกกี้ไง
อ้ายเหี้ยโ
<laughs>
อ้ยโอ้ย
เรียบร้อย
อย่างนี้ว่าโอ้โหสโมกออก
โอ้
กูจะรีบไปไหนวะ
ย
เฮลมี
มัน
พวกกูกำลังไป
กูเสียวว่าจะเจอแทงข้างหน้าว่ะ
กูอยากกระสุนหมดแล้ว
ถ้าเจอแทง
เออ
มึงอย่าเพิ่งเสียว
ข้างหน้านี่จบเลยนะ
ไอเดไอเจ๊มึงยิงก่อน
กูยิงอยู่
ดู ไอเนดาว
ตายอ่ะ
เอาแล้ว
ช่วยกูก่อน
กูไม่ไหวแล้วพวกมึงเนี่ย
อย่าไปช่วยไอ้นี้
กูไม่ไหวแล้ว กูก็จะล่วงนะเนี่ย โอ้โหมึงทิ้งของ
กูคนดีขนาดไหนขนาดนอนยัง
เป็นนี่ละก่อน
โอ้โหอยู่ข้างหน้าจบเลย ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
เชี่ยกูต้องแบกพวกมึง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
แต่ข่าวเมื่อกี้ ใช้นี่ดีกว่าเว้ย
เชี่ย กูต้องแบกพวกมึงในกี่ตัวเนี่ย
ไม่รู้ว่าใครปาระเบิดยัดแทงไอ้สัส
ทำไมกูมาเกิดข้างบนวะ
ดีแล้ว เฮ้ยให้ปืนนี้เลยวะโคตรชอบ
รันแล้ว
เชียร์ข้างหน้ากูเสียวเลย ไอ้วิ่งไปแล้ววะ
โอ้ยอ้าย
ไอ้พูลินมันไปดาวอะไรตรงนู้น
โอ้
แล้วมึงไป ประเด็น
ไปดาวตรงไหนวะเนี่ย
อะอึ้งแอกเอื้อโอ้
เออเป็นไงล่ะกูต้องช่วยพวกมึงแล้วเนี่ย
โอ้ ยอด ขอบคุณมากครับ
เฮ้ยเสียง
ฮันเตอร์
เฮ้ยโอ้
เอา
อีกแล้วดูโดนตลอดเลย
คอมพิวเตอร์
ก็นำหน้าไง
ก็ดูมันนำเลย
โอ้โห
ไม่ตายได้ไง
ดูมันเปิดมา
จำได้ว่าตรงนี้มีแท้งนี่หว่า
ใช่มาจะ
มันสุ่มมันสุ่ม
ก็ไม่ไกลไม่ไกลอย่างนี้นี่แหละ
มารอบนี้มา
โอ้ดิ้งเบียร์แป๊บ
เสียง hunter วะ
ฮันเตอร์
ดีตรงนี้มีกระสุน
จากไหนวะ
โอ้ยเฮ้ยพวกมึงไปกันแล้วเอาอย่างนี้
เฮ้ย hunter ยังไงนั่นไง
ไอ้ยา
ฮัลโหล
ตึดึง
โดดอย่างเงี้ยอีนุ่น
ไงอุ้ยหล่นลงตกช่องตกช่อง
Boomer ด้วย Boomer ด้วย
เฮ้ยข้างหน้ากูเห็นตัวอะไรใหญ่ๆวะ
กูก็เห็นเหมือนกัน โอเค
นั่นอะ
ซึ่งกูรู้ว่ามันชื่ออะไร
ตรงนั้นอ่ะ กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว เห็นยัง
เห็นแล้วล่ะกูยังไม่เอา
ยัง
อุ้ย
ระวังรถแล้วกัน
อุ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยอู้
มึง
ใครยิงกูไม่รู้
กูต้องถามเหมือนกันว่าใครโดน
ไอ้ทางนี้เหรอทางนี้เหรอ
คนร้านใครวะ
อุ้ย
เย้ยไอ้เจ๊
อ๋อมัน
ไอ้โอ
รถตบหน้ารถตบหน้า
ไอ้เนเดี๋ยวไอ้เนโอ
มันเลือกกูวะ
ไอ้เชี่ยเต็มหลังกูเลยใครยิงกูวะเฮ้ยข้างหลังอะไรวะ
เฮ้ยเราจะรอบไปด้วยกัน รอบนี้ กูไม่โดนตบสะพานก็ดีแค่ไหนละ
cover cover
เกือบตกไอ้เหี้ย
ใครเพกเพกข้างหน้ากูวะ
เฮ้ยจ็อกกี้จ็อกกี้ข้างหน้าเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเสียง
ใคร
ข้างหลังนี่ไอ้
Charger
วะ
เหี้ย
เอาสมดแม็กเลยเนี่ย
สอง
อุ้ยโทษ
เดี๋ยวครบ
โอเค cover เพื่อนเนเฮ้ยจ็อกกี้
เฮ้ยจ็อกกี้จ็อกกี้
จ็อกกี้จ็อกกี้จ็อกกี้โอ้โหเกือบ
อุ้ยไอ้รอบนี้ได้เว้ยรอบนี้น่าจะ มาแล้ว
น่าจะ Charger อย่างไหนวะ
Charger
โอเค เฮ้ยไอ้เหี้ยใคร
อยู่หน้าใช่ไหม เอาเลยเอาเลย
เมื่อกี้กระสุนมันตอนกูสาย
มันมีคนต่อยกูข้างหลังมันใส่
ไม่มี
ซอมบี้เปล่า
ซอมบี้
มีไง
ก็มึงวิ่งไปนำหน้าขนาดนั้นนะ
Spit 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 โอ้ยเฮียเฮียโอ้ยเกือบ
บูม
โอเค Boomer
โอเค Boomer
โอเค
เมื่อไหร่พวกมึงจะออกมาช่วยวะ
แล้วไม่ยืนเลยตรงนั้นคนเดียว
ไอ้เหี้ยกูเหมือนโดนปืนยิงอัดหน้าเลย
เปลี่ยนปืนกัน
ไม่ยืนเลยตรงนี้คนเดียว
ไม่ปากแผ่นหลังนะเนี่ย
เฮ้ยไปดิ
เฮ้ ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร อู้เต็มเลย
ดีดีหลบก่อนเฮ้ยจ็อกกี้จ็อกกี้เดี๋ยว
เฮ้ยจ็อกกี้จ็อกกี้ เฮ้ยใครโดนจ็อกกี้เพื่อนเน
ไอ้เหี้ยจ็อกกี้ กูก็ว่าแม่งโดน
cover เพื่อนเนก่อนเพื่อนเนกำลังดารา
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว พี่น้องใกล้ถึงแล้ว
เฮ้ยซอมบี้ไหม
ท่านหนึ่งนะเนรอแป๊บมีไฟบอม เฮีย Charger จ็อกกี้ด้วย
Charger ตรงไหนวะข้างหลังเหรอ
ข้างหลังข้างหลังแต่ทุกคนขึ้นมาแล้วไม่เป็นไร
โอ้ย โอ้ย
จ็อกกี้
เดี๋ยว
โอ้ยโอ้
โอ้ยเหี้ยเล่น
เฮ้ยข้างหน้ามีแทง
ย
เฮ้ย
แน่ๆเลยอ้าวเฮ้ย
ใครแม่งทุบหลังกูว่าไม่มีใครช่วยกูเลย
ไอ้เหี้ยใช่ไหม
เอาเฮ้ยเจ๊
เจเฮียอะไรเพื่อนเนแม่งร่วงแล้ว
เน่เน่ เน่ไปไหนอะ
นี่อยู่ไหนวะ
อยู่นี่
เวละ ไอ้รอก่อน
คิด the chopper เหรอเฮ้ยกูยังอยู่นี่อยู่เลย
Get to the chopper อะไรวะเนี่ย
คิด the chopper กูยังอยู่กลางสะพานอยู่เลย เชี่ยแม่งไปนู่นแล้วอ่ะไอ้อะไรวะ
ไอ้เหี้ยแทน
มึงคิดว่ากูจะรอดเหรอ
ฆ่ามันฆ่ามัน เฮ้ย
เฮ้ย แทนถ้ามึงไปคนเดียว
ทุกคนกูจะฆ่าแทงให้ไปเลย
เอ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมาเร็ว เร็วเร็วเร็ว
ฉีดอะดรีนาลีนพุ่งมาแล้ว
ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน
กระสุนมีให้เติมไหมเนี่ย ไม่มีเนาะ
เอาเลยไอ้เจมาได้แล้วแทงมันหมดฤทธิ์แล้ว
ไม่
ฆ่าไปเลย
เลยเหรอ
หมดฤทธิ์ที่ไหนอ่ะ
อะไร ไปกันเลยทุกคน For the chopper ไอ้ทุกคน
ใครวะ ไปเลยไปเลยเจไปเลย
ไปเลยเหรอ
เจไปเลย
ไม่ ไม่อยู่โว้ย
ไปเลย
คนดีควรจะได้รับสิ่งตอบแทน
ฮื
เฮ้ย
ฮื
เรียบร้อย
ใครวะเอาใครวะ
สรุปคือคนเลวตาย
ไม่เกิดอะไรขึ้น
คนนี้
ใครรอดวะเนี่ย
มึงไง
ใช่อ่ะเฮ้ย
เอ้ยได้ไงวะ
ได้ไงอะ
เฮ้ยได้ว่ะ
ก็กูไปตายหาก่อนให้แล้ว
Fuck ไอ้เหี้ยกูขึ้นก่อนมันอีกอะ
กูขึ้นก่อนมึงไม่ต้องมา
ไอเจขึ้นก่อนกูเห็น
What โอ้ shit
กูไปรับ damage tank ให้ปา molotov อัดให้แล้วก็ไปตายตรงนั้นแหละ
เชีย มึงดู special ด้วยกูฆ่าอะไรไปบ้าง Hunter กูยกให้แต่ที่เหลือกูเหมา
เวน
เชีย Spitter เท่ากันวะ ไม่ต้องให้คน MVP ดิปะ
ไม่ต้องบอกว่าควรจะให้คนดีไว้
คนที่ ชุบ teammate 2 protect 27เป็นไง
มหา friendly fire เยอะเดี๋ยววะ
ล่ะ เฮ้ยแต่กู protect เข้ากับ friendly fire แล้วเว้ย
เย้มึงดูแต่มึงดูความแม่น
หายกันเว้ย พอแมนกูก็เป็นรองมึงนะ โอ้โหแม่งฮิต chopper
ไม่มีที่สำหรับคนเลวจริงๆวะ
ไม่มีที่สำหรับคนเลวกูเนี่ย
เชีย
กูสงสัยทำไมมึงไม่ขึ้นไปเลย <laughs> ได้จบ
อะไรเหรอ
ทำไมมึงไม่ขึ้นฮอไปเลย
ใคร
มึงอ่ะ
อ๋อกูโดนแทงอัดไงเพราะว่าอะไรนะแทงมันเป็น spawn ตรงทางขึ้นฮอพอดีเว้ย
เออมันมีแท้งสองตัว
ไอ้ทางเดียวที่มัน
มันมีแท้งสองตัว
คือไอ้ทางเดียวที่เราต้องผ่านน่ะไอ้ตรงที่คล้ายๆกับทางแคบๆก่อนที่จะได้ขึ้นฮออะ คือมันดักตรงนั้นเลยเว้ย คือตอนนั้นกูดันรีบใช้อะดรีนาลีนไปก่อนเนี่ยที่จริงหน้ารอและให้ใช้ทีหลัง
เออ
มหกรรมทิ้งเพื่อนเนี่ยแล้วกันอยู่
มึงอยากเห็นมากำทิ้งเพื่อนไหมเอาวะเอาวะ
แม่งจะโคตร
เด
กูบอก
ี๋ยวกู
เสียใหญ่
เลย
จะโชว์ให้ดู ว่าคนเลวเป็นยังไง
กูโชว์ไปแล้วไงแต่ไม่สำเร็จ
ไออันเนี้ยเดี๋ยวได้โชว์แน่
แต่มันจะเทียบมันจะเท่มากเลยถ้ามึงโดนแทงต่อยอัดเครื่องบิน ต่อยเข้าเครื่องบินไปเลย
ต่อยโดนแทงต่อยหน้าหออันนั้นที่
โอ้ยกูวิ่งตัดหน้าใครไม่รู้
นี่ไง
กูเวลาเจอพวกมึงเล่นดาบ คิดเนี่ย
โอ้ไอเค
ใครไม่เปิดไฟหน่อย
เนี่ย
ไม่ไฟนู่นข้างบน
มันไม่ได้ไฟเนี่ย โทรศัพท์อยู่ไหนนะ
อ่าสตาร์
เฮ้ยผมพูดแบบนี้ไม่ค่อยไว้ใจเลย
Rock and roll
อุ้ยมี snipe ให้กูเรื่องนี้เยี่ยมเลยกูชอบ Charger
โอ้แล้วไม่ฝูงเลย
แตก
อืม เอ้ย
Hunter เนี่ย เฮ้ยใครวะ
ขึ้นมากันใหญ่
ตัวใหญ่
เพลงมันล็อกไงล่ะ
เอ้ย smoke smoke
ไอสัตว์ใครยิงเปิดตอนนี้ กูสาดลงแล้ว
เจข้างหลัง
ไม่มีตัวพิเศษใช่ไหม
แต่
Spit แม่งอยู่ข้างล่างนี่หว่า
อ้าว
เฮ้ยเสียง
เฮ้ยเดี๋ยว
เสียงอะไรวะ
ชาร์จชาร์จชาร์จ
เฮ้ยโอ้
อุ้ยใครโดน
เออ แหม
จ็อกกี้
เดี๋ยวแทง
จัดการเลยคุณ
ใครเป็นผู้โชคดี
น่าจะกูหรือเปล่า
เฮ้ย Hunter
ปืนนี้มันก็จะแม่นขนาดนั้น
วิ่งไปหาเพื่อนเลย
แทงมาแต่มาจากไหนไม่รู้
เพลงมาจากไหนไม่รู้ดูแต่ขึ้นด้วย
เอาขึ้นมาหมดเลย
มึงอย่าเพิ่งขึ้นดิเดี๋ยวมันก็ปาใส่หรอก
มันอย่าเพิ่งขึ้น
เดี๋ยว
เดี๋ยวพวกกูก็ลงแล้ว
ก็ไปด้วยกันหมดนี่ไง
เชีย
อ้าวแทงหายไปแล้ว
ไปไหนแล้ว เออเสียงหายไปแล้ว
จริงๆแทงมันชอบหายอ่ะไอ้ รู้ไปเลย
เดี๋ยว
แต่จ็อกกี้แม่งยังฮิฮิอยู่เลยเนี่ย
อยู่ข้างบนกันหมด
สปิดตัวเดียวนี่กระโดดมันเลย
เย้
วงแตกเลย เนี่ย สโมเกอร์
โอ้มาเทนดิวยอด
Hunter Hunter
เฮ้ย โอ้ย
เค Boomer
ไม่ใช่กีตาร์ แหม กีตาร์มีไม่ใช้เอาไม่ใช่ชาวร็อก
Charger Charger
โอ๊ยขอโทษพี่แทน
โอเคครับ
Spit ว่ะหรือเปล่านั่นไง
เยี่ยม
โอเค Boomer
โอเคบุม
เคลียร์ความมันเลย ไม่มีแทงนี่มันสะดวกจริง
เฮ้ยแทงมาแล้วแทงมาอีกตัวแล้ว
อ่ะ
แทงมาเลย
ยังไม่ได้ยินเสียง
Charger
เฮ้ยมาแล้วนั่นไง
อยู่โน่นอยู่โน่น
เฮ้ย เห็นได้ไง
มันมองใครอยู่วะ
มันปาใครก็คนนั้นแหละ
เชียร์ กระโดด
นี่ไงนี่ไง
เหมือนมันจะมองพวกมึงหรือเปล่านะ
มองน่าจะมองมึงว่ะ
เปล่ามองว่ามึงอยู่ไหนแค่นั้นแหละ
อ้าวหมดฤทธิ์ซะแล้วไอเหี้ยกระสุนกูจะหมด
ตายแล้ว โดนไฟไหม้
เปลี่ยนปืนแป๊บ
ครับ
เป็นปืนให้เป็นปืนสโมก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเฮีย
รู้คิดอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เฮียเจแม่งเอา
เฮ้ย เฮ้ยเอาล่วงไอ้เหี้ยล่วง
ไอ้
มึงลงไปไอ้สัตว์
เย้ เย้
ตกข้อ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเออ
แม่
ตอนนี้ใครวะ เชี่ย
เขา
มันขึ้นก่อนเลยแหละขึ้นก่อนแป๊บเดียวไอ้
แทงแม่งหันมาต่อยกูไงไอ้เหี้ย
กูก็ขึ้นก่อนเว้ยขึ้นก่อนนิดนึง แล้วล่วงเลย
ขึ้นก่อน early ไปมันก็เลย ทะลุฮอเลย
6นาทีเองเหรอทำไมเร็วจัง